สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง Configuration Product นะครับ Configuration Product เนี่ยจะมีประโยชน์ในกรณีที่เราขายสินค้าที่สินค้า หนึ่ง ตัว อาจจะมีหลายไซส์หรือว่าหลายสีหรือว่าหลายแบบนะครับ เราต้องการที่จะให้สินค้าแต่ละไซส์แต่ละสีแต่ละแบบเนี่ยสามารถที่จะแยกสต็อกกันได้นะครับ สมมุติว่าสินค้าไซส์ S มี สิบ ตัว สินค้าไซส์ M มี ห้า ตัว สินค้าไซส์ L มี แปด ตัวอย่างเงี้ย เวลาลูกค้าซื้อไปก็อยากที่จะแยกสต็อกกันได้ แต่ว่าไม่อยากที่จะ add สินค้าเป็น สาม ตัว เช่น สินค้าไซส์ S เนี่ยก็ add ทีหนึ่ง สินค้าไซส์ M ก็ add ทีหนึ่ง สินค้าไซส์ L ก็ add ทีหนึ่ง ซึ่งทำให้เรามีสินค้าที่จะโชว์หน้าร้านเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ เราต้องการที่จะ add สินค้าให้โชว์เพียงตัวเดียว แล้วก็ให้ลูกค้าเลือกเป็น option เอาว่าจะเอาไซส์อะไร แล้วให้มันสามารถที่จะตัดสต็อกได้ แบบนี้เขาเรียกว่า Configuration Product นะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีสร้าง Configuration Product ก่อนอื่นก็ให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบหลังร้านนะครับ ในกรณีที่ สำหรับใครที่ใช้หลังร้านเป็นภาษาไทยนะครับ หรือภาษาอื่นนะครับ ก็ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนละกันนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน ก็เลื่อนมาที่ล่างสุดนะครับ แล้วก็ไปที่หาภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลือกเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ ก็หลังร้านเราก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ แล้วก็เราทำการสร้าง attribute ขึ้นมาก่อน โดยไปที่ Catalog นะครับ Attribute แล้วก็ Manage Attribute ในที่นี้ผมจะสร้างสินค้าที่เป็นเสื้อยืด โดยเสื้อยืดเนี่ยก็จะมี สาม ไซส์นะครับ ให้ตัดสต็อกแยกกันได้นะครับ ผมก็ทำการ add add new attribute นะครับ กดปุ่มตรงนี้ สำหรับใครที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง attribute เพิ่มเติมนะครับ ผมได้จัดทำวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะครับ เป็นเรื่อง attribute โดยเฉพาะนะครับ ก็สามารถดูได้ที่เว็บ เอ็น ยู Today นะครับ โดยค้นหาเรื่อง attribute ก็ตั้งชื่อ attribute นะครับ ชื่อ attribute เนี่ยให้ตั้งชื่อเป็นตัวเล็กแล้วก็ไม่มีช่องว่างนะครับ ถ้าจะหลายตัวอักษรหน่อยหลายพยางค์หน่อยก็ใช้ขีดล่างนะครับ Scope เลือกเป็น global ส่วน Catalog Input Type นะครับ ก็ให้เลือกเป็น drop down นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่ use to create configuration configurable product ก็ตอบเป็น yes นะครับ แล้วก็มาที่ manage label นะครับ ก็ ตั้งชื่อเข้าไป ผมตั้งเป็นไซส์แล้วกันนะครับ อ่า มันจะมี admin แล้วก็ default store view นะครับ admin ก็คือให้แสดง label หลังร้านว่าอะไร หน้าร้านว่าอะไรนะครับ สมมติถ้าตั้งว่าไซส์แล้วปล่อยช่องนี้ว่างๆ มันก็จะดึงค่าจาก admin มาใส่เองนะครับ ก็ add option เพิ่มเติม ก็มี size S ใส่ position เป็น หนึ่ง position ก็คือตำแหน่งของตัวเลือกนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือเริ่มเริ่มก่อนมาก่อน แล้วก็ size M แล้วก็ size L แล้วก็กด save attribute ครับผม พอกด save attribute เสร็จแล้วก็มาที่ catalog attribute แล้วก็ manage attribute set นะครับ คือ attribute เนี่ย มันก็จะมีหลายตัวใช่ไหมครับ ทีนี้ attribute set ก็คือการรวม attribute ตัวนั้นเนี่ยขึ้นมาเป็นเซตรวมกันไว้นะครับ ในที่นี้ถ้าเรายังไม่เคย add attribute set เลย มันก็จะมี default อยู่นะครับ ในที่นี้ผมจะ add new attribute set ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น t-shirt แล้วกัน แล้วก็กด save new save attribute set ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นว่ามี attribute ที่เราสร้างขึ้นมา ชื่อว่า shirt size อยู่นะครับ ก็ให้ทำการลากเจ้า shirt size เนี่ยจากฝั่งขวามาที่ฝั่งซ้ายนะครับ โดยวางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมวาง shirt size เนี่ยเอาไว้ใต้ weight แล้วกันนะครับ จะวางตรงไหนหรือว่ากลุ่มไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่หรือว่าจะสร้าง new group ขึ้นมาก็ได้ โดยกดปุ่ม add new นะครับ ในที่นี้ผมเอา shirt size เนี่ยไว้ที่กลุ่มข้อมูลที่ชื่อว่า general นะครับ โดยเอาไว้ใต้ weight จากนั้นก็ save attribute set เมื่อ save attribute set เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ attribute set เพิ่มขึ้นมาใหม่ชื่อว่า t-shirt ก็ให้ทำการ add สินค้าได้นะครับ โดยไปที่ catalog แล้วก็ manage product ก็กด add product ตรงนี้นะครับ ก็จะให้เลือก attribute set นะครับ ก็เลือก t-shirt ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ product type นะครับ ปกติจะเป็น simple product ใช่ไหมครับ ก็ให้เลือกเป็น configurable product แล้วก็กด continue ก็จะมีไซส์ให้เราเลือกแล้วนะครับ ก็กดติ๊กตรงไซส์ครับผม กด continue ต่อ ก็ใส่ข้อมูลสินค้าตามปกตินะครับ เช่นผมจะ สร้างสินค้าเป็น เสื้อยืดแล้วกันนะครับ เสื้อยืด เสื้อยืดสีเขียวแล้วกันนะครับ ก็กรอกข้อมูลไปตามปกติ เอส เค ยู คือรหัสสินค้านะครับ ก็ใส่รหัสสินค้าที่ต้องการลงไป ยู อาร์ แอล key นะครับ ยู อาร์ แอล key ก็ ยู อาร์ แอล ของสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ใส่เป็น keyword ที่ต้องการนะครับ ตัวนี้ก็ กดเป็น enable แล้วก็ใส่รายละเอียดสินค้านะครับ ผมก็ copy กันไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือใส่เป็นตัวอย่าง short description description อ่าโอเค ราคานะครับ ก็ใส่ไป สมมติ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ inventory inventory ก็คืออ การ manage stock นะครับ stock ตัวนี้กดเป็น in stock category ก็คือหมวดหมู่สินค้า default ผมเอาไว้ใน เอาไว้ในหมวดหมู่ เสื้อแฟชั่นก่อนละกันนะครับ เสื้อยืดแฟชั่นละกัน จากนั้นก็มา ที่ Associate Product นะครับ Associate Product เนี่ยก็คือ เราจะทำการ add สินค้า เป็นไซส์อีก สามไซส์นะครับสำหรับ ใครที่ add Simple Product ไว้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ search หาสินค้าที่ add ไว้แล้วจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยกดเลือกตรงนี้เป็น Any ก่อน แล้วก็เราก็ search ได้เลยโดยอาจจะ search จากรหัสสินค้าหรือ ไอ ดี ของสินค้าตรงนี้นะครับ ก็กรอกเข้าไป หรือว่า search จากชื่อก็ได้นะครับ Attribute Set ก็ได้ กรอกเข้าไปแล้ว Enter นะครับ ในที่นี้ผมยังไม่มี ผมต้องสร้างสินค้าขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ ทำโดยการ กดปุ่มตรงนี้นะครับ Create Empty นะครับ กดเสร็จปุ๊บ เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนการ add สินค้า ใหม่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไซส์ให้เราเลือกนะครับ ตัวนี้ อ่าอ๋อผมทำเป็นไซส์ S ก่อนละกัน ไซส์ S ไซส์ S ไซส์ S ปึ๊บ ตรงนี้เราก็เลือกเป็น ตรงนี้เราเลือกเป็นไซส์ S นะครับ โอเค แล้วก็เราสามารถที่จะกำหนดว่าไซส์ S เนี่ยมีสินค้าอยู่กี่ตัวได้นะครับ โดยมามาที่ Inventory นะครับ ก็กำหนด Quantity เข้าไป สมมติไซส์ S ผมมี สิบ ตัว ผมก็กำหนดเข้าไป สิบ ตัว แล้วก็ตรง Stock Availability นะครับ เลือกเป็น In Stock นะครับ แล้วก็กด Save Save ได้แล้วก็ได้สินเราก็จะได้สินค้าเสื้อยืดสีเขียวไซส์ S มาแล้วนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยนะครับ ทำไปอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ สมมุติมีหลายไซส์ก็ add เข้าไปนะครับ ก็เนื้อหาก็ Copy วางกันไปนะครับ ตัวนี้เลือกเป็นไซส์ M นะครับ สต็อก มีเท่าไหร่ สมมติไซส์นี้มี แปด ตัว กด in stock แล้วก็อย่าลืมใส่ราคาครับผม สองร้อยห้าสิบ บาท ก็กด save นะครับ เราก็จะได้สินค้าที่มีไซส์แล้วนะครับ แล้วก็สามารถตัดสต็อกแยกกันได้นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็กด Save Product ตัวนี้เลยนะครับอ๋อลืมตั้ง tag class ปึ้งก็เสร็จสิ้นการ add สินค้าแบบ Configuration Product นะครับ ไปดูที่หน้าร้านนะครับผมไม่ได้ใส่รูปนะครับ เมื่อกี้ ก็จะเห็นว่าเราจะสามารถเลือกไซส์ได้แล้วนะครับ สามารถเลือกไซส์ได้แล้ว ซึ่งสินค้าแต่ละไซส์เนี่ยก็สามารถตัดสต็อกแยกกันนะครับ นี่ก็เป็นวิธี add สินค้า Configuration Product แบบง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ขอจบบทเรียนเรื่อง Configuration Product เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ